สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวอธิบายนะครับอายุวัฒนมงคลหนึ่งร้อยปีนะครับหรือว่าหลายๆท่านเนี่ยนะครับจะเรียกว่านะครับวาระวันเกิดนะครับเรียกว่ามีดวาระวันเกิด นะครับ ขนาดห้านิ้วนะพี่นะ เป็นไม้นะครับมะค่าแต้นะครับเป็นไม้มะค่าศาลา นะครับรุ่นนี้ก็ปลุกเสกในวาระดีนะครับมวลสารเนี่ยจะเป็นนะครับ ผมพุทธคุณตั้งแต่ปีหกสิบนะครับยาวมาจนถึงปีหกสิบสี่นะครับ แล้วก็มีจีวรนะครับแล้วก็มีเกศานะครับ มาดูอักขระกันบ้างนะครับ อักขระที่ใช้ตรงนี้นะครับมาเริ่มกันที่ฝั่งนี้นะครับบอกก่อนเลยนะครับอักขระเป็นอักขระของหลวงพ่อเดิมกับสายหลวงพ่อกวยนะครับก็หลวงพ่อกวยก็เรียนจากหลวงพ่อเดิมไปทีเนาะนะครับเอามาทำเป็นมีดรุ่นนี้นะครับพุทธคุณโดดเด่นทางด้าน ป้องกันนะครับแคล้วคลาดต่างๆนะครับเอาเป็นว่าครอบจักรวาลสารพัดนึกเลยนะครับอักขระตรงนี้นะครับตรงนี้จะตอบเป็นว่านะครับ ปะคะจะอะนะครับ จะอะ ปะคะนะครับนี่ปะคะจะอะนะครับแล้วก็ จะอะปะคะนะครับรุ่นนี้นะ ฝั่งนี้อ่าเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นนะครับ นี่เห็นอักขระเลขยันต์สวยงามนะครับก็ จะอ่านว่านะครับนะครับ อะปะจะคะ คะปะจะอะนะครับเป็นคาถา ที่นะครับโดดเด่นทางด้านนะครับถอนขับไล่ต่างๆนะครับ อ่ะมาดูโค้ดกันบ้างนะครับ โค้ดของรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นโค้ดนะครับ ปุญญกาโมหกสี่นะครับเดี๋ยวผมจะลองส่องดูนะว่า นี่นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ด้วยนะครับนี่ เห็นไหมตัวเล็กๆจะตอกว่าปุญญกาโมหกสี่นี่โค้ดตัวนี้ถือว่าตอกได้ชัดเจนนะนะ บางเล่มไม่ชัดนะอันนี้นี่คือชัดเลย นะครับแล้วก็ตอกเป็นพปมพปมนี่พัดปุญญกาโมนะครับนี่ หนึ่งร้อยปีนะครับอันนี้ก็เป็นเลข code number run number กันไป นะครับขนาดห้านิ้วนะครับก็มียันนะปัตตลอดยันนะซ่อนหัวนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นนะครับยันนะครับลงใบมีดสายหลวงปู่เทศนะครับหลวงปู่เทศเนี่ยเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเดิมอีกหนึ่งทีนะครับแล้วก็หลวงพ่อพัดเนี่ยเป็นเหลนนะครับแท้ๆของหลวงปู่เทศเลยนะครับถึง นะครับถึงแนะนำว่าหลวงพ่อพัดเนี่ยนะครับ เอ่อ สายตรงทั้งสายเลือดนะครับแล้วก็สายตรงทั้งสายวิชาทั้งสายหลวงพ่อเดิมเลย นะครับ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับตอนนี้ท่านก็ได้มรณภาพไปแล้วนะครับอันนี้จัดสร้างไว้ตั้งแต่ปีนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับอายุหลวงพ่อหนึ่งร้อยปีนะครับ รุ่นนี้นะครับปลุกเสกทั้งหมดแปดวันนะเพราะว่านะครับตอนที่ผมจองเนี่ยผมจำได้เลยว่านะครับเอามาไว้วัดนะครับตั้งแต่วัน นะครับตั้งแต่วันที่สี่นะครับแล้วก็ นำจ่ายมีดนะครับวันเกิดหลวงพ่อคือวันที่สิบสองนะครับเบ็ดเสร็จแล้วก็อยู่ที่วัดเนี่ยประมาณ แปดวันนะครับแล้วก็หลวงพ่ออธิษฐานจิตให้ทุกวันเลย นะครับนี่ไม้ก็จะสีแตกต่างกันไปอันนี้จะเป็นมะค่าเก่านะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นออกดำๆนะครับ สวยงามนะครับมีเลขค้นนัมเบอร์ทุกเล่มนะครับเล่นหาง่ายนะครับแล้วก็พุทธคุณสูงนะครับประสบการณ์เยอะนะครับกับมีดอายุวัฒนมงคลหนึ่งร้อยปี ใครสนใจอยากจะ มีไว้ใช้งานมีไว้เก็บสะสมนะครับก็ นะครับทักข้อความมาได้กับ ทาง ไลน์ ผมจะขึ้น ไลน์ ไว้ให้แล้วก็หรือใครอยากจะโทรมาก็นะครับศูนย์ หก สาม สี่ เก้า เจ็ด สี่ หก สอง แปดอันนี้ก็เป็นเบอร์ ไลน์ ด้วยนะครับแล้วก็ เพจ Facebook นะครับสำหรับใครที่เล่น Facebook ก็นี่เพจก็คืออั้มเองฮะพระใหม่นะครับหรือใครจะแอดเฟซมาอย่างเดียวก็นะครับอั้มเองฮะไม่มีคำว่าพระใหม่นะครับ นะครับยังไงอยากเช่าหากันก็โทรมาก่อนมีบริการปลายทางนะครับสำหรับท่านในจริงๆผมมีมีดหลายรุ่นนะครับแต่ผมจะมาบอกตำหนิให้ แต่ละรุ่นนะครับค่อยๆเป็นไปทีละรุ่นทีละรุ่นนะครับก็ลองไปไล่ดูกันนะครับกับ YouTube ของอั้มเองฮะนะครับ นี่นะ ฝีมือนี้นะครับเป็นฝีมือของช่างยิ่งนะครับสวยงามตอกสวยงาม นะครับพระคาถาหลวงพ่อเดิมแล้วก็พระคาถาหลวงพ่อกวย นะครับสวัสดีครับ